เรื่องเวลาเนี่ยสำคัญนะจริงๆในสัพพุริสธรรม คือธรรมของสัพพุรุษมีอยู่ตัวรู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักกาลเวลาเนี่ยคือกาลัญญุตาก็สำคัญนะ แต่นี่คือธรรมดารู้จักเวลาเนี่ยหมายถึงเรารู้อยู่แล้วรู้จักเวลาเวลาหมายถึงควรหรือไม่ควร ไอ้นี่มันพื้นๆนะ ไอ้ที่กาลเวลาที่อาจารย์จะพูดนะโอ้มันลึกนะ มันการในอดีต แล้วก็ไปการในอดีตชาติ การในปัจจุบัน แล้วการในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้วินาทีนี้ แล้วก็การในอนาคต อนาคตคือชาติหน้า อนาคตปีหน้า อนาคตเดือนหน้า อนาคตในวันพรุ่งนี้ เนี่ยการมันละเอียดอย่างนี้นะ ทีนี้ไอ้การเนี่ยที่จะคิดเราศึกษากันเนี่ย เขาเรียกกาลัญญุตาคือการเฉพาะช่วงเฉพาะเวลาเท่านั้นเนี่ยแล้วก็ใช้กันมั่วไปเสร็จไปหมด ทีถ้าท่านมีปัญญารู้แค่กาลัญญุตารู้จักการแค่นี้นะแล้วไม่ขยายความมาละเอียดอย่างนี้นะโอ้ ความลึกปัญญาของท่านก็อยู่แค่นี้เลยมันต้องรู้การในอดีตการในปัจจุบันและการอนาคตใช้ให้ถูกการปัญญาตัวนี้แหละแล้วถ้าจะเห็นอยากเห็นการในอดีตท่านก็ต้องไปดูการในอดีต อยากเห็นปัจจุบันท่านก็อยู่การในปัจจุบันอยากเห็นอนาคตก็ใช้กาลเวลาในอนาคตให้ถูกและปัญญาท่านจะแตกฉานพอสมควรครับวันนี้เรื่องกาลเวลา